ครับผมเอ่อรู้จักอาจารย์ดูคลิปวิดีโอของอาจารย์นะครับผม คือตอนแรกคือตอนแรกผม ก็หาดูคลิปของคนอื่นอยู่ ก็ ดู <laughs> บอกตามตรงตอนแรกเห็นคลิปของอาจารย์นี่ผมเลื่อนผ่านตลอดเลย <coughs> เพราะว่าเข้าใจว่าเห็นรูป <coughs> โปรไฟล์จากของอาจารย์เห็น ใส่สูท ใส่สูทแล้วนั่งอยู่ อะไรแบบนี้ผมก็คิดในใจว่าอืม เปิดเข้าไปฟังนี่ คงจะเหมือนกับ อาจารย์ที่เขาบรรยายในมหาลัยอะไรอย่างนั้นนะครับผม ฟังแล้วคงจะง่วงนอนอะไรน่าดูเลย ก็เลื่อนผ่านตลอดก็ไปดูคลิปของคนอื่นก่อน ดูของคนนู้นคนนี้ดู ที่เขา สัญญาณแท่งเทียนอะไรแบบนี้แบบนี้ pattern อะไร ก็ดูไปจนแทบจะหมด เลื่อนกลับมาก็เจอของอาจารย์อีก เจอของอาจารย์ก็เลยลองกดเข้าไปดูอ่ะ กดเข้าไปดูก็ฟังอยู่ฟังแป๊บเดียวนี่ผมสะสะดุดใจขึ้นมาเลยครับ ว่ามันอ้าวมันคนละอย่างกับที่เราคิดเลย คือ ฟังจากอาจารย์พูดแวบแรกนี่โอ้โห มันใช่เลยอ่ะใช่กับสไตล์ของเราอะฮะ แบบแบบแบบที่เราอยากจะเรียนรู้อยากที่จะเทรด ก็จากนั้นมาก็ดูมาเรื่อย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 เลย มันยิ่งฟังก็เลยก็เลยรู้สึกว่ายิ่งชอบอะครับผม แล้วก็ ดู เรื่อยมา ดู หลายคลิปอะว่าดูเยอะมากครับแล้วก็เลื่อนไปดูตั้งแต่แรกๆที่อาจารย์ทำคลิปออกมา เหมือนเหมือนกับ เหมือนกับเบิกเนตร <laughs> เบิกเนตรของตัวเองเลยอะครับผม คือเป็นสไตล์ สไตล์แบบที่เราอยาก อยากจะอยากจะเรียนรู้อยากจะเทรด แล้วก็ <laughs> มันตรงข้ามกับกับที่เราคิดตั้งแต่แรกอะครับผมคืออาจารย์แบบ <laughs> ล็อกมากครับ ครับผมคืออันเนี้ยก็เป็นจุดที่ผมเริ่มเริ่มติดตามอาจารย์นะครับผม เออ จากจากนั้นผมก็ ก็ไล่ดูของอาจารย์มาเรื่อยๆแล้วก็ เข้าไปดูในเพจครับ เฟซบุ๊ก แล้วก็ เริ่ม เริ่มเริ่มเริ่มเข้าไปดูกราฟของอาจารย์ที่อาจารย์ <coughs> ลง ลงไว้ แต่ว่ามันเป็น time frame เดียว เราก็คิดไปคิดไปเรื่อยว่าเอ๊ะ time frame เดียวนี่แล้วแล้ว time frame อื่นอาจารย์แล้วเขาดูยังไง ก็ก็แกะครับ เริ่มแกะ เริ่มแกะหน้าเทรดของอาจารย์ เพราะว่ามันเป็นเป็นเป็นหน้าเทรดที่เราเราต้องการจะอยากได้ อยากจะเทรดแบบอาจารย์นี่แหละ แล้วก็ จากนั้นก็ เริ่มแกะคือ น่าจะประมาณปีสองเกือบปีครึ่งอะครับ อาจารย์ ที่แกะอยู่แกะ ของอาจารย์อยู่ แต่ก็ แกะยังไงก็แกะไม่ได้ครับ ดูได้แค่คร่าวๆว่ามันเป็นประมาณนี้ ดูเป็นประมาณนี้ควรจะเข้าแบบนี้แท่งเทียนอะไรอย่างนี้แต่ก็ยังแกะไม่ได้ครับ สุดท้ายเลยก็ตัดสินใจวันนั้นทำได้เลยครับ คือแบบ <laughs> หัวร้อนขึ้นมา เว้ยเทรดแล้วแกะแล้วทำไมยังเทรดไม่ได้ก็ตัดสินใจ พิมพ์ข้อความขอเรียนกับอาจารย์เลยครับ ทักไปหาอาจารย์ คือผมว่ามีจริตที่ตรงกับอาจารย์นะครับ คือชอบเทรดสั้นใช้เวลาน้อย คือปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเราเทรดได้เราออกเราก็ยังมีเวลาไปทำอย่างอื่น อะไรอะไรนะแนวนี้และอีกอย่างหนึ่ง คือ ฟังจากที่อื่นแล้วมันผมก็ยังไม่เคยเรียนที่อื่นนะครับ <laughs> คือเจาะจงพอเห็นสไตล์ของอาจารย์แล้วคือเจาะจงจะ เรียนอยากเรียนกับอาจารย์มากเลย แต่ตอนแรกก็คือติดขัดเรื่องโน้นเรื่องนี้ก็ อืม แกะจากหน้าเทรดอาจารย์เราก็น่าจะแกะได้ดีกว่า คือ หรือว่ามันมีอะไรที่มากกว่านั้น เพราะว่าอาจารย์ จากคลิปอาจารย์ หลายๆคลิป ผมก็ว่าอาจารย์บอก บอกแบบว่าที่ไม่มีที่อื่นเขาบอกหรือเขาสอนมา ก็ ยังไงก็ต้องน่าจะได้นะ <laughs> มีอะไรหลายๆอย่างที่ที่อื่นเขาไม่บอกกัน แต่ก็ยังแกะไม่ได้ครับผมสุดท้ายก็ต้องอาจารย์นี่แหละ ต้องเรียนกับอาจารย์ ครับผม ก่อนจะมาเทรดกับอาจารย์คือก็ยังอย่างที่บอกครับผม ยังไม่ได้เรียน ยังไม่ได้เรียนที่ไหนมาก่อนเลย แล้วปัญหาที่ เข้าเทรด ก็มันส่วนตัวแล้วก็คือเทรดแล้ว มักจะดอดาวไม่ไปอะไรอย่างนี้หรือมองหน้าเทรดผิด ก็ <laughs> ยังไม่มีคนแก้ให้ก็เลย ก็เลยต้องตัดสินใจเรียนกับอาจารย์เนี่ยแหละครับผมพอพอพอเรียนแล้วเนี่ย พอเรียนแล้วเนี่ยคร่าวๆนี่คือทำให้เราใจเย็นและรอได้ครับถูก ต้องนับหนึ่งสองสามก่อนอะไรประมาณเนี้ยครับผม คือพอใจมากครับอาจารย์ คือ ผมส่วนตัวคิดว่าผมคือต้องต้องฝึกฝนทำกันบ้านให้ คือทำกันบ้านให้เยอะๆอะครับผมมันมันจะดีมากเลยอย่างที่อาจารย์แนะนำมา คือถ้าเกิดเราเราทำกันบ้านได้เยอะ มันก็เหมือนกับที่ก็เหมือนกับเราเห็นภาพ เห็นภาพอย่างที่อาจารย์เคยบอกว่าจะเราจะเห็นเราจะจำภาพนั้นได้ พอเราจำภาพนั้นได้คือการตัดสินใจมันก็จะทำให้เร็วขึ้นด้วยครับผม ครับผม คือเรียนกับอาจารย์นี่คือเราจะได้ step อะครับคือเราจะไม่ข้าม เราเราจะไม่ข้ามอย่างหนึ่งไปห้ากลับมาสาม ไปเจ็ดย้อนกลับมาอะไรอย่างนี้คือเราจะเรียนกับอาจารย์อาจารย์จะสอนให้ไปทีละ step step ไล่จากหนึ่งสองสามสี่ห้าไปแล้วมันก็จะทำให้เราเรียนรู้ได้ง่ายอะครับ เรียนรู้ได้ง่ายและเข้าใจได้รวดเร็วขึ้น เป็นเป็นเป็นอะไรที่ เปิด <laughs> เปิดสมองมากครับผม เปิดสมองผมมากเลย ต้องยอมรับว่าวิชาของอาจารย์นี่ ผม ค่อนข้าง ค่อนข้างภูมิใจอะครับผม ปัญหาหัวร้อนครับผม ติดขัดเรื่องหัวร้อนนี่เลย เรา เรา ก่อนหน้านี้ก็คือจะเอาคืน จะเอาคืนอย่างเดียวพอเสียก็ มันไม่ลงก็แทงขึ้นมันไม่ขึ้นก็จะแทงลง คือแต่พอมาเรียนกับอาจารย์มาเรียนกับอาจารย์นี่ก็คืออาจารย์ก็ได้วิชาคือการรอ การ เหตุผลหลายๆอย่างเอามารวมกัน แล้วมันใช่ไหมอะไรประมาณนี้แล้วก็ คือเรามีเหตุผลที่จะเข้าเหตุขึ้นมากขึ้นนะครับผม มีเหตุผลใช้ วิจารณญาณใช้ความคิดใช้ mindset การรอซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับ ต้องรอให้ได้อะครับผม ประมาณนี้ครับอาจารย์ เป็น เป็นเป็นอะไรที่ผมว่า มันพื้นพื้นแล้วก็เข้าใจได้ง่ายอะครับผมเข้าใจได้ง่ายมาก คือการ การ การฝึกการทำกันบ้าน เนื้อหา ถึงแม้จะดูแต่วิดีโอ คือคือไม่ใช่คือคือดูวิดีโออย่างเดียวเราก็เข้าใจแล้วอะครับผมไม่ต้อง คือคนไม่เคยเทรดมาเลยผมว่าดูวิดีโออย่างเดียวก็เข้าใจนะ เนื้อหาของอาจารย์นี่คือทำ ทำไว้ ทำไว้สมบูรณ์แล้วนะผมว่า สมบูรณ์มากๆครับผม อยู่ที่ว่าที่เหลือก็อยู่ที่ตัว ของนักเรียนนะครับว่า จะมีเวลาฝึกฝนความตั้งใจ กับเนื้อหามากแค่ไหน แล้วถ้าเราถ้าเราฝึกฝน เรา ตั้งใจผมว่าผลตอบแทนมีกลับมาแน่นอน เพียงพอครับเพียงพอ กับ ที่อาจารย์สอนนี่ผมว่าเพียงพอเลยทีนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะจะปรับ ปรับ mindset ให้เข้ากับวิชาที่อาจารย์สอนมาเนี่ยได้อย่างไร ได้ไหมอะครับผม เพราะว่า ถ้าเกิดเราจะ เอามาแบบ เป็นอาชีพเลยเนี่ยผมว่าได้เลยเลยครับผม อยู่ที่อยู่ที่ว่าเราเราจะ ปรับให้เข้ากับ ชีวิตของเราได้ไหมครับผม แล้วก็ เป็นเป็นอาชีพได้ครับผมมองอย่างนั้นนะ เอามาเป็นอาชีพของเราได้เลย ครับผม ได้ครับอันนี้อันนี้ผม ไม่ได้อวยอาจารย์จะ confirm เลยดีกว่า ได้แน่นอน ได้แน่นอนครับผม คือ อย่างอย่างที่ผมพูดไปก็คืออยู่ที่ตัวนักเรียนแล้วว่าความขยัน ของเราการฝึกฝนของเราพอไหม แล้วก็ความใส่ใจ กับเนื้อหา ความ ตอนความละเอียดของเราที่มีมีไหม อะไรประมาณนี้ครับผมแต่ว่าเนื้อหาในวิดีโอนี้เพียงพอเพียงพอมากเลยครับ ดูวิดีโออย่างเดียวนี้ ยังไงก็เข้าใจครับผม คือบรรยากาศวันแรกต้องยอมรับตรงๆว่าเก่งมากครับเก่ง เก่งมากว่าเอ๊ะอาจารย์เรียกเราอย่างเนี้ยเอ้ย ก็ก็ก็ไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อนแล้วก็ทำไมมันถึงมันมันถึงเก่ง คือเป็นอะไรที่อ่า รู้สึกตื่นเต้นดีครับผม แต่แต่เราตื่นเต้น แต่เรียนพอเรียนเรียนไปแล้วก็อ่า มันก็อาจารย์พูดให้ พูดให้เราผ่อนคลายได้อะครับผมคุยไปคุยมาเราก็ผ่อนคลายการ การการ เอาไม้เรียวตีนี่ผมว่า เป็นธรรมชาติดีครับผม คือ อาจารย์อันไหนที่อันไหนที่อาจารย์บอกว่า อาจารย์จะแก้ให้ครับคืออาจารย์ก็จะเน้น ก็คือจะเน้นแบบตรงนี้นะ ตรงนี้คือหมายถึงเน้นไปจุดจุดนั้นเนี่ยคือหมายถึงว่าว่าให้เราควรจำนะควรจะแก้จุดนี้ไม่ควรทำไม่ควรเข้า เหตุผลเพราะอะไรอะไรอย่างนี้ คืออาจารย์ก็ต้องดุเป็นธรรมดา ไม่งั้นก็ไม่จำกัน <laughs> ครับผม ต้องดุอะครับผม ดุและทำให้เรา ผมว่าจะทำให้เราผ่อนคลายได้ด้วย <laughs> ไม่เก่งไม่อะไรไปอะไรประมาณนี้ครับอาจารย์ แล้วก็ เพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อน <laughs> อยากจะเข้าไปร่วมส่วนตัวผมแล้วเป็นคนที่คุยไม่เก่งคือ ไอ้อยากจะเข้าไปร่วมคุยนะครับ แต่ว่า ผมกลัว <laughs> ใช้คำศัพท์ไม่ค่อยถูกอะครับผมบางทีจะพิมพ์ไปคุยกับเขาบางทีเราใช้ศัพท์ถูกไหมเนาะ เดี๋ยวเพื่อนจะ เข้าใจไหมอะไรประมาณนี้ที่จริงแล้วก็อยากจะเข้าไปคุยอยากเข้าไปร่วมแจมอะไรกับเขาแต่ว่าเพื่อนๆน่ารักครับ หลายๆคนนี่ก็ มีปัญหาอะไร ก็ ช่วยถ้าเรายิงคำถามไปเขาจะมีคน เข้ามาช่วยแก้ทันทีว่าเพราะอะไรหรือว่าปัญหา อะไรต่างๆนานานี่จะมีคน จะมีคน พิมพ์ กลับมา ตอบปัญหานั้นๆครับผม ก็น่ารักครับน่ารักกันทุกคน ครับผม ถ้าถ้าคนไม่ได้เข้ามาเรียนนี่ก็ จะไม่รู้อะครับผม ถ้าเข้ามารู้แล้ว ถ้าเข้ามาเรียนแล้วจะรู้ว่าไอ้เข้าคมเข้าสั้นเข้าพุ่งนี่มัน <laughs> มันมีอยู่จริงนะครับผม <laughs> ต้องต้องลองเข้ามาเรียนดูครับผม แล้วก็ เอ่อ อะไรนะครับอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวนะ stop สั้นอะเข้าคมเข้าพุ่ง stop สั้น อันนี้คือสไตล์ของ พี่อาจารย์อยู่แล้ว <laughs> อันนี้ confirm ก็คือพอร์ตบวกนะฮะบวก บวกบวกมาตลอด พอร์ตเข้าแล้ว เข้าแล้วไปเข้าแล้วไปคือถ้าเกิดสัก สักสิบนี่ต้องไปแปดแล้วครับผม หลังจากที่เรียนกับอาจารย์แล้วนะครับเนี่ย คือ คือพอร์ตบวก คือก็รู้สึกก่อนหน้าเนี้ยก่อนก่อนหน้าที่ก็จะเข้ามาเรียนกับอาจารย์เนี่ย ก็คือ มาที่แรกก็เหมือนจะไปจะไปแล้วก็มากลับมาลบ กลับมาลบ อืมเราก็เติมตังเข้าไปอีก <laughs> เติมตังเข้าไปอีกเหมือนจะไปจะไปก็กลับมาลบก็เติมเติมเข้าไปอีกเติมเข้าเติมเข้าจนทนไม่ไหวอะครับ ขอเรียนเลยละกัน จะจะได้จบจบไปอะไรประมาณ แต่ว่าเรียนแล้วก็คือ ผลที่ตอบกลับกลับมาก็คือเนี่ยครับ พอร์ตบวกพอร์ตบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปก็คือ คงจะต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอาจารย์ ก็คืออยากจะฝากถึงเพื่อนๆที่สนใจอะครับผมที่อยากว่าเข้ามาเรียนกับอาจารย์ ผมก็อยากจะบอกถ้าเกิดคุณคิดจะมาเรียนอ่ะ คุณผมบอกว่าคุณตัดสินใจถูกเลย ตัดสินใจถูกนะครับที่จะมาเรียนกับอาจารย์เพราะว่าไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวว่าอายุเยอะไม่ต้องกลัวอาจารย์จะดุไม่ต้องกลัวว่า จะไม่เข้าใจหรืออะไร ขอขอ ขอให้คุณลองเข้ามาเรียน ทุกอย่าง ทุกอย่าง ที่เป็นปัญหาของคุณนี่ แก้ได้หมด ขอให้เพื่อนๆอย่ากลัวแล้วก็ แล้วก็กล้าตัดสินใจที่จะเรียน เพราะว่า ถ้าเราไม่มีความรู้ ไม่เข้ามาเรียนนี่ ก็ ก็คือ อย่างอาจารย์เคยบอกอย่างอาจารย์เคยบอกไว้ว่าเหมือนเอาตังไปโยนทิ้งในตลาดแน่นอน ขอให้ทุกคนเข้ามาเรียนครับอย่ากลัว ครับผม คือ ส่วนตัวส่วนตัวผมผมคิดว่าคนที่ ก๊อปปี้วิชาของอาจารย์ไปเนี่ยผมว่า อืมเป็น เป็นการไม่ให้เกียรติครูบาอาจารย์นะครับผมแล้วก็ อาจารย์ให้วิชาให้ความรู้มาแล้วเนี่ย มีเราเรามีวิชาไป ไปไปหากินไปทำเงินได้ ก็น่าจะเพียงพอ น่าจะเพียงพอแล้วครับผม คือการการการที่เรา ก๊อปปี้นี่ไม่ไม่ไม่สมควรทำมากเลย ครูบาอาจารย์อยากจะบอกว่าครูบาอาจารย์ที่ให้วิชานี้เราเราควรจะเทิดทูน ก็ไม่ คือ ไม่ไม่อยากให้ทุกคน ไม่อยากให้ทุกคน เอา เอาวิชาที่เราได้มาไป ไปหากิน ไปหากินในทางไม่ดีนะครับผม คือขอให้ ให้เกียรติ กับอาจารย์ที่สอนเรามา ให้ให้ระลึกถึงให้ระลึกถึงบุญคุณดีกว่าครูบาอาจารย์เป็นเป็นคนให้ ไม่ควรเอาเอาเอาไป ทำในสิ่งไม่ดีแล้วก็ คนที่ทำอย่างนั้นผมว่า ตัวเขาเนี่ยครับ <laughs> จะจะได้รับผลในสิ่งไม่ดีมันมันมันไม่ไม่เป็นการ สมควรอย่างยิ่ง แล้วก็ ส่วนคนที่เรียน ที่อื่นมา ผมว่า ไม่ไม่น่าจะมีปัญหานะถ้าเกิดจะมาเรียนกับอาจารย์อีก การ การการที่เราอยากมีความรู้อยากมีวิชา อยากอยากอยากได้วิชาอยากมีความรู้นี่เราคือเราต้องกล้าตัดสินใจที่จะเรียน ไม่ได้แบบไปเห็น ของของไม่ของแบบที่เขาลอกเลียนแบบมา หรือว่าไม่ใช่ไม่ใช่ของเขาอะไรประมาณเนี้ย คือ เราเราต้องกล้า <laughs> เราต้องกล้าตัดสินใจที่จะเรียน อย่าอย่ากลัวเสียตังค์ <laughs> ต้องกล้าเรียนครับคุณ อยากให้ดูวิดีโอเยอะๆทำกันบ้านเยอะๆครับ แล้วก็ อันไหนอันไหนที่เราติดขัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะจะแก้ให้ครับผม เพราะว่าการทำการทำการดูวิดีโอการทำการบ้านเยอะๆเนี่ยจะส่งผลจะส่งผลกับเราเองกับนักเรียนกับ กับคนที่เรียนน่ะเองครับผมอยาก อยากอยากอยากให้ อยากให้ขยันกัน แล้วก็กล้ากล้าที่จะถามปัญหา อะไรต่างๆที่ไม่เข้าใจ แบบผมนี่ อาจจะกลัวกลัวกลัวที่จะถามไปนิดนึงแต่อยากให้ทุกคนที่จะเข้ามาเรียนกับอาจารย์นี่กล้าถาม แล้วก็กล้าพูดกล้าถามแล้วก็ ขยันกันเยอะๆแล้วผลแล้วผลตอบแทนก็จะกลับมาหา ตัวเราเองครับผม